นอมแล้วก้มลงกราบขอบารมีพระปพรศสีตูมีวิชาที่เสียงกลางวัน,นแว้วดังมีมนตราขอให้เมตตา แวงวัดบังครานแวงเมืองพิจิตใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มลงวอหลวงพอเหลือวัสาวชะงอใครเห็นต้องกราบหลวงพ่อคงลงนาจัง เสรีไม่หลอขอพอตรตลอดปดสุขขอจองช่วยลูกสะกดให้มีมนครังกราบหลวงปู่โตรพรบรังสีที่วัดระฆังขอให้ลูกดัง สิบนิ้วพนอมแล้วก็อมลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชนวอลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดอน,นแฟนๆทุกคนสงสาร กาลเวลาจะผ่านไปเป็นไรแต่เสียงยังดีเหมือนเดิมชื่นใจสิบนิ้วพนมแล้วก็มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชนวอนหลวลงปู่ทวดว่าช้าง โปรดได้ช่วยดอนแฟนๆทุกคนสงสารเสรีปรบมือดังๆสักครั้งให้กับโยมพี่เสรีรุ่งสว่างแม่เสียงดีจริงๆกลัาขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็กล่าบขอบพระคุณพี่สาวที่น่ารัก รู้สึกว่าจะฟังเพลงเป็นแล้วเนาะนะฮะนะฮะท่านจะบอกว่าท่านไม่เล่นหวยฮะเล่นอะไรเขาเล่นคนสู้ผมพูดเล่นะครับนมัสการครับเป็นตอนที่เป็นคารวาสก็รักใครชอบคอกันมากนะสนิทที่เชื่อกันอ่ะอีกสักเพลงกันแล้วกัน